เทพศิรินทร์ถิ่นสถาน ทั่วทุกการผ่านและเห็น รักกันเช่นพี่น้องปองกัน ดอกรำเพยที่เคยเห็น ทุกเช้าเย็นติดตรึงใจ ถึงตัวไกลแต่ใจคะนึง จากแล้วไกลห่าง ขอได้วางใจไม่เป็นอื่น รัก ยั่งยืน ทุกคืนวันสุดกลั้นฤทัย ไม่เคยเคืองเขียวและเหลือง รักรุ่งเรืองในดวงใจ ถึงตัวไกล แต่ใจ คร่ำครวญ จากแล้วไกลห่าง ขอได้วางใจไม่เป็นอื่น รัก ยั่งยืน ทุกคืนวันสุดกลั้นฤทัย ไม่เคยเคืองเขียวและเหลือง รักรุ่งเรืองในดวงใจ ถึงตัวไกล แต่ใจ คร่ำครวญ ถึงตัวไกล แต่ใจ คร่ำครวญ
เหยียดทุกท่อนเลยเนี่ย รักรุ่งเรืองในดวงใจ ถึงตัวไกล แต่ใจ คร่ำครวญ